ครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาเดินห้างเซียร์นะครับ ก็ ขึ้นมาชั้นที่ สองนะครับ ชั้นสอง ร้าน จี เค นะครับ ก็ ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้จักรยานไฟฟ้านะครับผม ร้านนี้เขามีขายทั้ง มีขายทั้งราคาส่งแล้วก็ราคา ปลีกนะครับผม ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมานะ ร้านนี้เขาอยู่ตรง บันได ทางขึ้นนะครับ ชั้นสองนะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ร้านนี้นะ เนี่ยขึ้นจากชั้นสองมานะครับ ก็มาร้านนี้เลยนะครับ ร้านจักรยานไฟฟ้า ปลีกส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามล้อ สไลด์ สามล้อ แบบมอเตอร์ไซค์ก็มีนะนี่ นี่ เห็นเขาเขียนว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งไว้นิดนึง นะครับ วันนี้เจ๊เจ้าของร้านอยู่ด้วย สวัสดีครับ <laughs> มีแบรนด์ของ สกาโกนิกด้วยนะครับ คือสวัสดีครับ <laughs> อ๋อราคาเซลล์นะครับ ครับผม อันนี้อันนี้เท่าไหร่เจ๊
เจ็ดพันเก้าทั้งแถวเลย
อ๋อเนี่ยนะครับเจ็ด
มีที่พักเท้าด้วยมีตัวใหม่ล่าสุด
เจ็ด เจ็ดโอ้ขอโทษครับเจ็ดพัน เจ็ดเจ็ดพันเก้าใช่ไหมเจ๊
เจ็ดพันเก้าร้อยบาทจากโปรปีใหม่ค่ะ
เจ็ดพันเก้านะ นะครับแบตเตอรี่เกิดกี่ก้อนนะ
โวลต์นะคะ สี่สิบแปดโวลต์ยี่อ่าสิบสองแอมป์ค่ะ
อ๋อครับผม
วิ่งได้ห้าสิบโล
อ๋อวิ่งได้ห้าสิบโลนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวก็โทรถามเจนะครับเพราะว่าอ่าบางบางรายการก็อาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดมากมายนะครับคือบาง
อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะ
อ๋อ
ก็จะเบาะแบบนิ่มสบายเลยค่ะ
อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีหลายรุ่นหลายตัวหลายราคานะคะ
มีที่เหยียบพักเท้าด้วยนะครับ
มีที่พักเท้าด้วย มีขาปั่งด้วยค่ะมีไฟเลี้ยวหน้าหลัง
ครับผม ครับผมอันนี้อันนี้เจ๊ก็ขายทั้งปลีกทั้งส่งใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะ ราคาเซลล์เลยค่ะ
อ๋อครับผม
ราคาโปรปีใหม่ค่ะ
อืมราคาโปรปีใหม่นะครับ
ค่ะ
เอ่อเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดพันเก้าร้อยบาททุกอย่างครบ
เจ็ดพันเก้าร้อยนะครับทุกอย่างครบเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอ่าฝั่งนี้นิดนึงพอดีลูกค้าก็มานะครับ คือ อ๋อมีมีกี่สีนะครับ
มีทั้งหมดอยู่เก้าสี
เก้าสีนะครับผมมีทุก
ก็คือมีทุกสีค่ะ ประกอบ
มีทุกสี
ประกอบใหม่ได้หรือรอประกอบได้เลยมีพร้อมมีพร้อมอยู่แล้วค่ะ
อ๋อนะครับ อืม
มีของพร้อมขายเลยค่ะ
ก็คือเหมือนเหมือนลูกค้าเลือกนี้แล้วอยากได้ของใหม่ก็ประกอบให้ใหม่ได้อ๋อนะครับ
ประกอบใหม่ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็ไม่ใช่มีว่ามีแค่นี้นะครับ
ก็คือบางทีสีไม่ครบแต่ก็คือสั่งรอได้ค่ะ
อ๋อนะครับผม นี่นะครับ
ก็คือมีหลายตู้หลายรุ่นหลายตัว
เจ็ด
ราคาคือเท่ากันเลยนะคะ
เจ็ดพันเก้านะครับผม
ใช่ค่ะ ราคาเซลล์ค่ะ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ถือว่าถือว่าลดช่วงหลังปีใหม่นะ <laughs> สวัสดีปีใหม่นะครับผม
ค่ะ
ก็มีปัญหาก็มาซ่อมที่นี่ได้นะครับดีก็คือ
ใช่ค่ะมีอะไรอยู่ค่ะ
มีอะไรให้ให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็ พามาดูคร่าวๆนะครับ ร้าน จี เค รถจักรยานไฟฟ้านะครับ โปรราคาพิเศษนะครับ หลังปีใหม่นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ รายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยว ผมขึ้นเบอร์โทรนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกับเจ้าของร้านได้นะครับ อ๋อนี่นะครับ นี่นะครับร้านนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับนี่ นี่นะครับสำหรับลูกค้าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าคลิปนะครับ ก็จะมี นี่นี่ อันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วเหรอ อ๋อลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ โอ้ขับกลับบ้านเลย <laughs> นั่นนะครับ เอ่อแล้วก็มีพวกมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอครับเจ มีเหมือนสามล้ออะไรพวกฝั่งโน้นด้วยใช่ไหมครับ
สามล้อก็มีค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับผม
มีเป็นยี่สิบแอมป์สิบสองแอมป์มีเลือกได้ราคาแบบต่างกันค่ะ
อ๋อครับ ครับผม คือพูดง่ายๆเรามีครบแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ คือผมไม่ค่อยได้ขึ้นมาทำคลิปชั้นสองนะครับ ก็เป็นการแนะนำร้านแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ทำคลิปแนวนี้ เอ่อเยอะอยู่นะครับ คืออาจจะไม่ได้เจาะจงร้านนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของลูกค้าแล้วกันนะครับผม รายละเอียดต่างๆก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ความเร็ว แบตเตอรี่ การใช้งานต่างๆนะครับ ก็ ให้ โทรสอบถามนะครับ
อันนี้ห้าร้อยห้าร้อยวัตต์ยี่สิบแอมป์ราคาอยู่ที่เก้าพันเก้า
อ๋อ
ห้าร้อยวัตต์ยี่สิบแอมป์
อ๋ออันนี้ ห้าร้อยวัตต์ยี่สิบแอมป์นะครับ
ราคาอยู่ที่เก้าพันเก้าค่ะขี่ได้ไกลกว่าแล้วก็แรงกว่า
อ๋อไอ อ๋อตัวนี้นะครับ ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ
เก้าพันเก้าร้อยบาทค่ะ
เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะ
น่ารักมากแล้วก็แข็งแรง
ความความเร็วยังไงเจ๊ความ
ความเร็วห้าสิบกว่าค่ะ
ห้าสิบกว่านะครับ ความเร็วนะครับ ผมอันนี้ก็ น่ารักนี่นะครับ เห็นไหมรายละเอียดต่างๆ มันก็มีอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวก็ ให้ลูกค้าสอบถามกับเจนะครับ โอเคนะครับ วันนี้แนะนำร้าน จี เค นะครับ จี เค อ่าจักรยานไฟฟ้านะครับ ปลีกส่งนะครับ ชั้นสองห้างเซียร์รังสิตนะครับ ผมถ่ายภาพนิ่งไว้นิดนึง